โอ้โห มี diamond ด้วยมี emerald ด้วย โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมีสู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปปลูกแร่ภายในเกม Minecraft กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปย้อนดูพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ภายในเกม Minecraft นะฮะแล้วเวลาเราปลูกเนี่ยเราต้องวางบนทรายนะฮะนั่นก็คือ sugar กันนั่นเองครับคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะปรับเปลี่ยนให้ sugar ภายในเกม Minecraft นะฮะให้มันเป็น sugar แร่กันนั่นเองอ๋อ มันจะเป็นยังไงผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูเลยดีกว่าครับซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมพื้นที่ที่ผมได้ทำการยืนอยู่เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะว่าเหมือนเป็นเกาะเกาะหนึ่งแล้วก็มีล้อมรอบไปด้วยน้ำกันนั่นเองด้านหลังเรามีกล่อง lucky ด้วยนะฮะซึ่งภายในกล่องนี้นะฮะคุณผู้ชมจะมีของอยู่หลักทั้งหมด2อย่างด้วยกันอย่างแรกเลยนะก็คือเจ้าตัว Golding ด้วยกันที่2เนี่ยจะเป็น sugar กันนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราต้องมาทำการ craft กันนะฮะก่อนเราจะทำการปลูกพวกมันกันนั่นเองซึ่งก่อนเราจะไปเล่นกันนะครับสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองผมคิดว่าน่าจะใช้ประมาณต้นหนึ่งน่าจะเพียงพอแล้วนะฮะคุณผู้ชมเพราะวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องการอะไรมากมายเลยนะครับโอเคอีกสักบล็อกนึงละกันนะฮะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำการ craft มันในรูปแบบไหนกันได้บ้างจะทำการ search ไปคำว่า lead นะฮะคุณผู้ชมอันนี้ lead โอเคเจอเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้นะฮะคือวัตถุดิบของเรานะฮะที่เราเนี่ยสามารถทำการ craft ได้เลยนะครับอย่างเช่นเราต้องการ sugar coal อะไรประมาณนี้นะฮะเราก็ต้องใช้ sugar ทั้งหมด6ชิ้นนะฮะแล้วก็ยังใช้เป็น stone ที่ทำการเผาเรียบร้อยแล้วคือ stone เรียบอะไรประมาณนี้นะฮะและตรงกลางเนี่ยก็เป็นบล็อก coal อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเราก็จะได้ในส่วนเจ้าตัว coal lead นั่นเองนะฮะเราจะเรียกมันว่าอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชม sugar coal แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมได้อยู่นะ sugar coal อะไรในรูปแบบนี้นะฮะแล้วเราก็สามารถทำการ craft มันกลับได้นะฮะโดยใช้เจ้าตัว sugar coal น่ะทั้งหมด8ชิ้นกันนั่นเองนะฮะจะได้บล็อก coal 1เดี๋ยวกันนะ <laughs> เดี๋ยวกันนะใช้8ชิ้นเพื่อให้ได้บล็อก coal 1ชิ้น oh my god อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมซึ่งภายในกล่องเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะมีในส่วนของเจ้าตัวบล็อกเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมแล้วก็มี sugar แล้วนะฮะแต่ว่าเรายังไม่มีในส่วนของหินกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปหาหินกันดีกว่านะฮะแต่ว่าจุดที่เรากำลังยืนอยู่นะตรงนี้นะฮะมันเป็นจุดที่โคตรของโคตรดีเลยฮะคุณผู้ชมว่าด้านหน้าเราเนี่ยมีหินเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถทำการโดมาได้เลยนะครับบางคนจะสงสัยนะฮะว่าทำไมเราถึงต้องใช้เจ้าตัวบล็อก golding ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมคือการปลูกพวก sugar ในรูปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะจะต้องใช้เจ้าตัวบล็อก golding นะฮะคุณผู้ชมไม่สามารถทำการใช้ในส่วนบล็อกทรายได้นะครับเวลาเกิดใช้บล็อกทรายได้นะผมคิดว่ามันคง easy มากจนเกินไปถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราเลยต้องใช้บล็อกนี้นะฮะในการปลูกพวกมันกันนั่นเอง โอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเก็บมาก่อนละกันนะฮะตอนนี้ได้มา17นะฮะ18แล้วก็19แล้วก็20นะฮะประมาณ20ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะฮะคุณผู้ชมมาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าเราสามารถทำในรูปแบบไหนกันได้บ้างอย่างแรกเลยคือเราต้องมีของเตาเผานะฮะว่าเราต้องการเผาในส่วนของหินนะฮะให้มันกลายเป็นหินเรียบกันนั่นเองเชื้อเพลิงไม่ต้องหาตรงไหนไกลเลยฮะคุณผู้ชมก็ใช้ในส่วนของเจ้าตัวไม้ไปเลยละกันนะฮะจะได้ง่ายๆดีนะครับเดี๋ยวผมขอทำการแบ่งมาสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะคุณผู้ชมผมอยากได้ในส่วนของ pickaxe โอเคทำการอัปเกรด pickaxe ไปนะฮะเป็น pickaxe หินกันนั่นเองนะฮะไปฮะคุณผู้ชมจำได้ว่านั่นไงเราเจอ coal อยู่นะฮะเพราะวันนี้เนี่ยผมจะทำการ craft ส่วนเจ้าตัว coal ให้ดูถูกต้องไหมฮะเราก็ต้องมีเชื้อเพลิงตัวนั้นๆนะฮะอยาก craft diamond นะฮะคุณผู้ชมก็ต้องใช้ diamond อะไรประมาณนี้กันนั่นเองอยากได้เหล็กนะฮะคุณผู้ชมก็ต้องมีเหล็กอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการเก็บ coal มาก่อนนะฮะจริงๆ coal เนี่ยเราไม่ต้องเก็บมากเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้นะฮะผมมาทำการทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะฮะว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนกันนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะว่าเราสามารถทำการ craft มันได้จริง ๆ หรือเปล่านะฮะโดยที่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะฮะเราจะใช้ sugar ทั้งหมด 6 ชิ้นกันนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านบนด้านล่างตรงกลาง เราจะใช้ stone เรียบนะฮะแล้วก็ใช้ตรง coal นะฮะหรือว่าแร่นั้นนะไว้ตรงกลางกันนั่นเองโอ้ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเราก็มาทำการเพาะปลูกในรูปแบบนี้ easy นะฮะเราก็ได้ 1 ชิ้นมาหลังจากนั้นนะฮะเราก็รอมันโตนะฮะซึ่งวิธีการโตของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับเจ้าตัว sugar เลยนะฮะแต่ว่าคุณผู้ชมนะฮะไม่สามารถใช้ผงในการเร่งโตได้นะฮะเรียกง่ายว่าเราต้องใช้เวลาทั้งหมดที่มีอยู่ภายในเกม Minecraft ทำให้มันโตได้นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะฮะถือว่าเป็นข้อเสียมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกสักประมาณ 2 ต้นละกันนะฮะคุณผู้ชมนี่ก็ทำการแบ่งไปนะฮะจริงๆแล้วผมคิดถูกแล้วนะฮะคุณผู้ชมที่เราเอาหินมานะฮะโอเคแล้วก็นี้ด้วยนะครับเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมได้มาเพิ่มอีก 2 ต้นนะฮะแล้วก็ทำการวางไปในรูปแบบนี้ ถามว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้บล็อกนี้ได้ไหมก็ไม่ได้เลยฮะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดใช้บล็อกทรายเนี่ยคุณผู้ชมไม่สามารถทำการวางได้เลยนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้ได้มาเพิ่มอีก7นะฮะคุณผู้ชมข่าวดีฮะคุณผู้ชมผมเนี่ยทำการเตรียมพื้นที่ให้คุณผู้ชมเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยที่ผมเนี่ยทำการแอบซุ่มไปปลูกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั่นเองอ๋อ มันอยู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมโอ้โห มี diamond ด้วยมี emerald ด้วย <laughs> สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมเป็นไงผมบอกแล้วนะฮะโคตรแจ๋วเลยฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเราไม่สามารถทำการใช้มือในการขุดได้นะฮะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะครับดูเหมือนกับว่าเราจะต้องใช้ pickaxe อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะเดี๋ยวเราลองทดสอบ pickaxe ดูซิได้ปะเอ้ยได้อยู่คุณผู้ชม แสดงว่าการที่เราจะทำการเก็บพวกนี้นะฮะคุณผู้ชมเราจะต้องใช้ pickaxe ด้วยนั่นเอง ไม่ใช่ว่าจะใช้มือเปล่าๆนะฮะสามารถทำการเก็บได้ไม่ใช่เลยฮะคุณผู้ชมโอ้โห หลักการของมันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเราได้มาตั้ง 10 ชิ้นแน่คุณผู้ชม 10 ชิ้นสามารถทำการ craft ได้ถูกต้องไหมคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ craft ได้ what เราได้ 1 ชิ้นเหรอคุณผู้ชม ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนกับว่าเราได้ 1 ชิ้นโอ้ โอ้ย shit ขุดมาตั้งนานคุณผู้ชมได้1ชิ้นนะฮะอันนี้ก็ได้1ชิ้นน่าจะได้อย่างละชิ้นอย่างละชิ้นนะฮะคุณผู้ชม <laughs> อันนี้เก็บได้ป่ะอ๋อโอเคโอเคเก็บได้นะฮะถ้าเกิดสมมุติว่า pickaxe หินเนี่ยสามารถทำการขุดพวกนี้ได้นะฮะแสดงว่ามันก็น่าจะสามารถขุด diamond นะฮะแล้วก็ emerald ได้อย่างแน่นอนโอ้โหโคตร so sad เลยอ่ะคุณผู้ชมคือเราต้องรอมันโตมากขนาดไหนอะคุณผู้ชมกว่าที่เราจะสามารถได้1บล็อกอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เกิดใครที่เป็นสาย farming อะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่าเป็นสายเพาะปลูกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ happy กับมันมากๆเลยนะฮะว่าเราสามารถทำการเพาะปลูกได้แบบชิลๆเลยนะฮะเราก็ปล่อยลืมไปเลยนะฮะแต่กลัวอย่างเดียวฮะคุณผู้ชมกลัวคนจะมาขโมยกันนั่นเองดูเหมือนกับว่าอาหารเราจะไม่ค่อยมีนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำการฆ่าในส่วนเจ้าวัวสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะโอเค ได้มาเพิ่มสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะฮะและตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราได้แร่มาเยอะมากๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการใส่เนื้อเข้าไปหน่อยหนึ่งละกันนะฮะซึ่งอันนี้นะครับเราก็สามารถทำการ craft ได้นะฮะนี่แล้วก็ coal โอเค แล้วก็ redstone นะฮะนี่ก็แบบอ่ะเดี๋ยว redstone ครับไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมเหมือนกับว่า redstone จะมีปัญหานะฮะโอ้ redstone ใช้แค่1ชิ้นนะฮะลำเอียงว่ะคุณผู้ชมทำไม redstone ใช้1ชิ้นนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็น lapis ก็ไม่ได้นะฮะโอ้โห แย่มากๆเลยอ่ะคุณผู้ชม diamond เราขุดมาตั้งนานได้แค่1ก้อนนะฮะ emerald ก็ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่า lapis ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมไหนดูซิว่า lapis เนี่ยเราต้องทำในรูปแบบไหนโอ้ lapis ใช้แค่4นะฮะถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุ้มค่ามากที่สุดนะตอนนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมนั่นคือ redstone นั่นเองเพราะว่า redstone เนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้วัตถุดิบ1ชิ้นนะฮะแลกมาเป็น redstone ได้ตามจำนวนที่คุณผู้ชมได้มีเลยนั่นเองในส่วนของ lapis เนี่ยก็ต้องใช้4ชิ้นอะไรประมาณนี้กันนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูในส่วนวิธีการ craft บล็อกกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมซึ่งเจ้าบล็อก golden เนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้อง craft โดยที่ใช้วัตถุดิบมากมายหลายอย่างมากๆเลยนะฮะโดยที่คุณผู้ชมนะฮะจะต้องมีวัตถุดิบดังต่อไปนี้นะฮะมันจะเป็นผงนะฮะ coal ไม้ sugar นะครับแล้วก็มีดินนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีพวกแร่ต่างๆนานานะฮะว่าจะเป็น redstone lapis ทองนะฮะแล้วก็ diamond นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมจะได้มาทั้งหมด8ชิ้นกันนั่นเองนะฮะถามว่าคุ้มไหมผมก็ไม่รู้กันว่ามันจะคุ้มจริง ๆ หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือวันนี้นะฮะเราทำให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะฮะว่ามันคุ้มหรือว่าไม่คุ้มกันนั่นเองนะฮะแต่เกิดปลูกเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่นะคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้แย่มากจนเกินไปนะฮะนี่ผมพูดจริงๆนะเนี่ย <laughs> โอเคคุณผู้ชมก็สำหรับภายในวันนี้นะฮะก็ได้เป็นคร่าวๆประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะตรงนั้นก็เป็นพื้นที่เราทำการเพาะปลูกไปนะฮะตรงนี้ก็เหมือนด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับ